โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge นะฮะ โดยเราเนี่ยจะมีเวลาทั้งหมดเนี่ย1ชั่วโมงนะครับในการฟาร์มตัวละครตัวนี้ เราเนี่ยก็จะเอาตัวละครนี้ไปตีบอสในตอนท้ายด้วย เป็นไง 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 แตก <laughs> Kinich แตก โอ้ จะบ้านะฮะ เอาล่ะก่อนการไปอัดคลิปเนี่ยเราก็ทำการไปออกกำลังกายกันมาก่อนจะบ้าตายไอ้เครื่องเนี่ยเหนื่อยชะมัดดูหน้าดูหน้ามันเหงื่อออกเต็มหน้าเต็มตาเลย กลับมาก็เลยทำการชงเวย์โปรตีนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ไปกดเปิดคอมให้มันเสร็จสรรพแฮ่หมาฉันกำลังโดนพี่ที่บ้านเนี่ยนั่งเล่นจ่อยหงอยอยู่เลยเอาเป็นว่าพอเปิดคอมเสร็จแล้วก็คอมตัวเองก็สวยเหมือนกันนะเนาะคนบ้าอะไรนั่งชมคอมตัวเองอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขอไปเล่นกับหมาแป๊บนึงเช็คงานอะไรให้เรียบร้อย แล้วเราก็มานั่งคิดคอนเทนต์กันดีว่าเอ้ยเราจะทำคอนเทนต์อะไรดีวันนี้คืนนี้นั่งคิดกันอยู่นาน2นานครับก่อนที่จะเริ่มรู้สึกรำคาญไอ้ไฟนี่เพราะว่ามันแยงตาเราซะเหลือเกินเนี่ยฮะได้ Kinich มาก็เลยนั่งจิ้มนั่งดูว่าเราจะทำอะไรกันดีสักพักหนึ่งคิดออกแล้วแต่ก่อนหน้านั้นขอไปกินข้าวก่อนละกันหิวข้าวมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้ยำแหนมฮะยำแหนมเขาแถมใบอะไรไม่รู้มาให้รสชาติมันแปลกๆเหมือนใบชะพูเลยถ้าเกิดกินกับไอ้ผักกาดขาวเนี่ยโอเคแต่ถ้ากินกับไอ้ใบชะพูเนี่ยแปลกๆเนาะหรือเขากินกันปกติวะเอาไปว่านั่งโซยข้าวอยู่ตรงเนี้ยประมาณนึงมันก็ใช้ได้อร่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอฮะมีหอยอยู่ในตู้งั้นก็เอาหอยมากินด้วยก่อนเลยละกันกินเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะเติมพลังเสร็จผมก็จัดของให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไปอาบน้ำกลับมาพร้อมอัดคลิปเจอกันคลิปนี้เปิดแอร์แล้วก็นั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆดูไปดูกันเลยมาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากนะฮะตะกี้ mini vlog นะฮะจะเป็นรายการใหม่ที่เราเนี่ย add เข้ามานะฮะซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับพี่คนนี้ฮะไม่ใช่หมอแต่มี Kinich นะครับอุ้ยเพิ่งได้เลยดูดิเลเวล1เลยนะฮะซึ่งวันนี้เรามาธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้มาแบบธรรมดาโดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge นะฮะโดยเราเนี่ยจะมีเวลาทั้งหมดเนี่ย1ชั่วโมงนะครับในการฟาร์มตัวละครตัวนี้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าภายใน1ชั่วโมงเนี้ยเราจะสามารถฟาร์มตัวละครนี้ให้ได้เยอะที่สุดได้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงตัวละครนี้ครับจะเก่งได้มากน้อยแค่ไหนเราเนี่ยก็จะเอาตัวละครนี้ไปตีบอสในตอนท้ายด้วยซึ่งในไฮไลท์เนี่ยน่าจะอธิบายไปหมดแล้วแหละนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมเตรียมตัวมาละซึ่งทีมเนี่ยผมยังไม่ได้ดูนะว่าจะเป็นทีมไหนแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการจับเวลาอยู่ด้วยนะครับซึ่งกล้องน่าจะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะจับเวลาไปทั้งหมดเนี่ย1ชั่วโมงด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะคงจะกดเริ่มเลยนะฮะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับเราไปเริ่มฟาร์มกับตัวละครนี้กันก่อนเลยดีกว่ากับ Kinich มันต้องฟาร์ม artifact อะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวเรามา recheck กันนิดนึงว่าผมมีอะไรอยู่บ้างนะครับตอนนี้เรามีเรซินอยู่นะครับ152เรซินแล้วก็รวมไปถึงมีไอ้เจ้าตัว เรซินใหญ่อยู่อีก5อันพระจันทร์อยู่ที่59ครับดังนั้น1ชั่วโมงนี้เราจะฟาร์มอะไรยังไงได้บ้างเราเริ่มอัปเดตกันเลยไปนี่นะเวลาจับแล้วนะนี่59 58นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขออัพตัวก่อน ดูดีว่าเราอัพตัวตอนนี้ดาบที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นดาบใหญ่นะครับ ปึ๊บเราเพิ่มเลเวลไปก่อนชึบ ถึงเลเวล20อุ้ยมันต้องใช้ดอกอันนี้ว่ะเฮ้ยซึ่งเรามีดอก นี่แป๊บเดียวเลเวล40แล้ว นะฮะเฮ้ยแต่อันนี้เราขาดนะเอาที่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ นี่จะต้องไปตีบอสตัวนี้ครับดังนั้นเนี่ยเรากระเทิบไปตีบอสตัวนี้กันก่อน ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าขอเปลี่ยนตัวก่อนเราจะไม่ใช้น้อง Kinich นะครับไปตีเลยทีเดียว เอาใครไปดีผมขอเอาเซตทีมที่น่าจะฉ่ำวาวกันนิดนึงแล้วกัน ขอเป็นทีมนี้แต่ขยับพี่หมอไปมาไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้ถนัดนะฮะ มาโดยในระหว่างนั้นนั่นเองครับผมก็ได้ใช้ทีมของพี่นิวิเลตบ้างสลับกับทีมของตัวอื่นบ้างนะครับไปตีบอสรวมไปถึงหาของนิดๆหน่อยๆให้พี่ Kinich ครับอันได้เซตอะไรเฮ้ยโบนัสความเสียหายไหมอ่ะล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนถึงแม้ว่าแฟกลองจะไม่ค่อยสวยก็ตามฮะจริงๆเรซินที่เราใช้เนี่ยตรงนี้เยอะพอสมควรนะครับแต่ช่วงที่เรารอบอสเกิดเนี่ยตัวของผมเองนะครับก็เลยลองไปดู artifact ดูครับว่าเอ๊ะมันจะต้องใช้ artifact ยังไงอาวุธแบบไหนนะและแล้วก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม codex กันครับ codex ใช่ไหม codex เราต้องรีบทำเวลาหน่อยฮะเราต้องรีบทำเวลา codex dungeon codex อยู่ไหนหูและดัน artifact คือเยอะเกินนี่เจอละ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 อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อเราเคยเปิดแล้วด้วย มา เข้าเลยไม่รีรอไม่รู้นะว่าด้านในเนี่ยเป็นมอนอะไรยังไง คือด้วยความที่ไม่รู้ว่า monster ด้านในเนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างครับแต่เห็นมันแนะนำเป็นธาตุไฟครับไอ้เจ้าดันอันนี้นะก็เลยทำการใช้ทีมของโยอิมิยะไปแทน <laughs> สรุปก็คือยิงเข้ามอนยากมากแล้วก็นั่งตีอยู่ตรงนี้นาน2นานเลยล่ะครับโอ้โหเปลี่ยนกับสลับเป็นทีมนิวเลตเนี่ยแทบไม่ทันเอาเป็นว่าในช่วงของการฟาร์มของเนี่ยผมก็ฟาร์มของ artifact ต่างๆเรื่อยๆนะครับสลับกับการตีบอสอยู่เนืองๆครับแต่ว่า artifact เนี่ยมันก็ไม่ค่อยรักผมซะเท่าไหร่นะครับดูดิ artifact ที่ออกมาแต่ละรอบ codex พลังโจมตีออกได้ไหม อุ้ย codex ออกชำนาญธาตุ พลังโจมตีอ่ะอันนี้ไว้ก่อนละกันมีฟื้นฟูกับความแรงขี้อยู่ฮะพอไหว โอ้โห24 วิ แหมเร็วจัดใจดีจริงๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวคูณ2เดี๋ยวเราน่าจะหมดละ อุ้ย พลังชีวิตอ๋อได้อยู่ฮะ พลังชีวิตไป อีกนิดนึงเดี๋ยวเรากลับไปหาบอส ถามว่านานไหมก็ไม่ได้มานานมากนะฮะ29 วิเพิ่มจากเดิมแค่5 วิเอง ไป กลับไปหาบอสกัน นี่เรายังไม่ได้ดูแบบพวกอาวุธเลยนะ เฮ้ยพลังโจมตีว่ะพอได้พอได้พอได้ ไปหาพี่บอสกัน จริงๆเดี๋ยวเราปักเสาแบบเสาชั่วคราวของบอสหน่อยก็ได้นะฮะขี้เกียจเดิน เดี๋ยวผมแวะลงไปปักเสาชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะสำหรับพี่บอสตัวนี้ โอเค มา คุณพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น นี่เรียบร้อยฮะ แล้วเราก็ไปลงดันกันต่อ เลื่อนขั้นฮะ โอ้น่าจะใช้กันเยอะพอสมควรนะเนี่ย โอ้ดอกไม้อันนี้ไปหาไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเปิดค้นหาเพิ่มเติม ผมไม่แน่ใจว่าอาวุธของ Kinich อันเนี้ยจะเปิดไหมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่ง อ๋อเปิดฮะเปิดฮะวันนี้วันเสาร์ ดังนั้นน่ะเราน่าจะฟาร์มกันเต็มได้พอสมควร โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปฟาร์มอันนี้ด้วยแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ขอเอาเซต artifact ให้มันแบบว่าพอจะเรียบร้อยกันก่อนนะ ดูซิว่าจะใช้ไปกี่เรซินนะฮะแต่ไหนๆก็ไหนๆจะเคลียร์เรซินให้หมดแล้วครับผมก็เลยทำการฟาร์ม artifact อยู่เรื่อยๆก่อนเพราะว่าดันที่ฟาร์มของอาวุธเนี่ยมันเปิดอยู่ครับก็เลยไหลยิงยาวๆที่ฟาร์ม artifact ก่อนละกันไม่ได้ artifact สวยๆมาเลยครับเพื่อนๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนักนะแค่ฟาร์มไปยาวๆแต่มันก็จะบีบเวลากันนิดนึงนะครับเพราะว่าเรากำหนดเวลาไว้ประมาณ1ชั่วโมงใช่ไหมล่ะในการฟาร์มดังนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็กดดันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มของใน artifact ตีบอสแล้วก็สลับกับการไปอัพอาวุธด้วยเนี่ยมันก็ตึงมือกันพอสมควรแหละครับจนของที่ผมขาดเนี่ยมันก็มาถึงสักทีนั่นก็คือดอกไม้อัพตัวครับโอเคผมพอได้ตำแหน่งของดอกไม้แล้วฮะไปเราวาร์ปกันไป ที่แรกเลยที่เราจะต้องไปคือบริเวณนี้ครับมันจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นแถวหนองน้ำครับเพื่อนๆเฮ้ยแต่จริงๆเอาน้อง Kinich มาไว้ในทีมเพราะว่ามันจะเห็น item พิเศษนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิด เอาแทนน้องไรเดนก่อนนิดนึงแล้วกันนะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันเห็น item พิเศษจริงด้วย เราก็เลยทำการตะเวนไล่เก็บดอกไม้อัพตัวกันยาวๆไปเลยครับโดยตอนนั้นเนี่ยเวลาที่เหลืออยู่นะครับประมาณ20นาทีกว่าๆแล้วผมก็เลยจำเป็นจะต้องเร่งมือเข้าครับอ่ะน่าจะได้ถึงแค่ประมาณแถวสัก70นะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปหาแลกเอาส่วนเขี้ยวเสือเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวน่าจะไป หาแบบไอ้นี่เอาก็ได้นะครับ แปะๆเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ23นาทีและเราก็มาจัด artifact ในช่วงสุดท้ายนะครับในเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ10กว่านาทีนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ผมอัพทุกอย่างเนี่ยจนมาถึงเลเวล70แล้วนะครับซึ่งแล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นแหละครับว่าผมเนี่ยดันลืมฟาร์มของอัพเลเวลพรสวรรค์ครับเพื่อนๆเปิดพระจันทร์กันแทบไม่ทันแล้วก็ไปฟาร์มต่อกันอีกยกหนึ่งในช่วง10นาทีสุดท้ายของชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆเหลือแค่7นาทีแล้วฮะ อันนี้เรา อัพ ulti ขึ้นมาสักหน่อยไหม ปะ เอาให้เป็นประมาณนี้553และเราก็อัพตัวของ Kinich จนสำเร็จเลเวล70พรสวรรค์ 5 5 3 ตามลำดับนะครับมาโอเคเราจะพอดเวลาแล้วนะฮะและนี่ก็คือ Kinich นะฮะเวอร์ชั่นที่เราใช้เวลาในการอัปเกรดเนี่ย1ชั่วโมงและช่วงต่อไปเราก็ขอจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปลุยตีบอสกันทั้งแต้แวดกันครับเอาดิเล่นสดกันไปเลยเริ่มได้มาเลยมาที่ตัวแรกนะฮะมังกรกันก่อนนะพี่มังกรตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมรู้สึกกังวลมากเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะเล่นยากมากๆนะครับแต่สักพักหนึ่งตีเฮ้ยโคตรแรงอะ Kinich แต่ตอนตีครั้งแรกเสร็จเนี่ยแล้วพี่มังกรเนี่ยแกกลับขึ้นไปตัว Kinich ของผมเกือบจะสไลด์ตกอะมันเหมือนเป็นบั๊กครับโอ้โหเดี๋ยวพี่จะสไลด์ไปไหนอะเนี่ย จบ เรียบร้อยฮะมาต่อกันที่พี่หมาป่าครับอันนี้ชิวๆสบายๆนะแต่ก็น่าแหกอยู่เหมือนกันนะตอนหมาป่าทุ่มลงมาเนี่ยลูกบาปลมเองอึ้งเลยดูนี่โคตรแรง นี่ เป็นไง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 แตก <laughs> Kinich แตก แต่พี่หมาน้ำแข็งเขาโหดจริงเขาโหดจริง เอาเรื่องว่ะตัวเนี้ย จบนะฮะพี่หมาก็พี่หมา โอเคไหนบอสตัวไหนต่อนี่ผมไล่ไปเลย บอสลม บอสลมรอดไหมเนี่ยโอ้โห นัดเดียวจอด เกิน โอ้โหดูมัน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 ไอ้นี่มันปีศาจ อ้าวผม warp มาไหนเนี่ยผมต้อง warp ไป หาคุณคนนี้สิดอกไม้น้ำแข็งเนี่ย airtime น้อยมากสงสัยไม่ได้ซื้อ ad โฆษณามานะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาตัวธาตุไฟมาด้วยก็ได้ตีอยู่นาทีนึงอะจบเกิน จบ โคตรแรง บอสจะหมดมอนแต่แล้วเนี่ยเดี๋ยวลามไปหลีเย่ต่อนะฮะ ดูดิว่าพี่หลีเย่เขาจะว่าไงกันบ้าง นี่พี่บอสตัวนี้มันจะเป็นลายไม้ลายมือแบบนี้ ยิงยิง ยิงโอ้โห สุดมากตัดจบต่อด้วยลูกบาศก์สายฟ้าครับด้วยความที่มันเนี่ยมีเงื่อนไขในการตีตอนท้ายยากเล็กน้อยนะครับเราก็เลยใช้เวลาไปพอสมควรครับเหมือนกันฮะอ๋อมีบอสน้ำแข็งตรงนี้อีกตัวฮะ ว้าวบอสน้ำแข็งจริงๆยากนะผมว่าจริงๆไปขึ้นต้นเป็นบอสตัวที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะฮะแต่เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเราจะปิดเกมกันได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะกับไอ้บอสน้ำแข็งตัวนี้ โอ้โห ตีโหดอยู่นะผมว่า ไม่ธรรมดา โอ้เกือบไม่ไหวนะฮะ มา ทีนี้มันน้องคนนี้บ้างเช่นเดียวกันกับอาเจโอเชนนิดนะตายยากกันเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องทำตามเงื่อนไขรอมันถล่มผงถล่มพื้นดึงต่อดึงต่อไม่รอแล้วนะดึงต่อแบบไม่รอเลย เรียบร้อยฮะ โอเชนนิดไปแล้ว1แท็กนะฮะ จะมีบอสไฟนะฮะแต่ที่เป็นปัญหาเนี่ยคือไอตัวนี้ครับดอกไม้ไฟฮะไปดูฮะเกิดอะไรขึ้นอู้แตกหวังพึ่งนาทีดาแล้วฮะจังหวะนี้ เอ้ย อันนี้แตกนะฮะเราเจอธาตุไฟแล้วเราแตกนะฮะ ธาตุอะไรเนี่ยถ้าธาตุไฟเราตีไม่เข้านะ อ๋อพอไหวฮะ โอ้ โอ้ แรงมาก เหนื่อยใช่ย่อยนะฮะแต่ว่า 50,000 60,000 มีให้เห็นแน่นอนนะฮะอันนี้ มา ใครต่ออัชดาฮาฮะ ดูดิพี่อัชผมว่าอัชนี่ยากแน่นอนในเมื่อมาลีเย่แล้วก็ต้องมาหาอัชดาฮาครับเก็บเรียบแต่จำเป็นจะต้องมีปู่จงหลีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีปู่เนี่ยตายแน่นอนนะครับรับมือยากแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้น ยิงมันยิง นัดสุดท้ายโอเคฮะ จบฮะต่อไปเราไปต่อกันที่พี่ชายสบายดีครับ3ร่างก็ตบโดน3ร่างหมดเลยนะฮะโดน Kinich ตบบอกเลยว่า Kinich เนี่ยเป็นตัวที่เล่นมันแต่ motion sickness เนี่ยโอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะ โอ้โหจบอย่างไว โอ้โห สุดยอดมาก ไอ้บอสหินขอ bye bye ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้บอสนี่เข้ายากว่ะเพื่อนๆซึ่งผมเนี่ยก็ตีมาเรื่อยๆแหละครับโอ้พอแบบว่ามีของนาชิดะแล้วก็เปิด ulti ต่างๆแบบ full buff พอสมควรนะฮะก็ค่อนข้างโอเคเลย เรียบร้อยฮะ โอ้โห นาชิดะโดนช็อตทีเดียวเหรอฮะเนี่ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเค จนมันเนี่ยก็มานานอีกทีนึงก็ตอนไอ้กันดั้มสกาลามุชเนี่ยแหละครับจะบ้านานมากนะฮะ ยิงขา เรียบร้อยฮะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยซึ่งผมเนี่ยก็มาติดตรงไอ้หนอนนอนพื้นหนอนพืชนี่อีกตัวหนึ่งนะครับก็ตอนแรก phase แรกนะฮะดูตีไม่ยากเหมือนกันนะฮะแต่ phase ที่มันจะเปลี่ยนร่างนี่สิครับโอ้โหสุดยอดมากเพราะว่ากว่าจะเลี้ยงเกจมันได้เนี่ยนั่งตีกันนานมากๆเลยนะก็คือตีจนเบื่อ Kinich ผมนี่ยมไปหมดละนะฮะแถมการโจมตีในร่างอัปเกรดของมันเนี่ยก็โคตรจะแรงด้วยนะกว่าจะชนะมาได้เนี่ยเอาเรื่องเลยนะครับโอ้โหเกือบไม่รอดนะฮะเหลืออยู่ตัวเดียว มาเรียบร้อยนะฮะซินยอร่าสบายๆครับตอนนี้มาที่อินาซึมะแล้วเรียบร้อยฮะ ไปต่อไปเป็นไรเดนโชกุนไรเดนโชกุนเนี่ยจำเป็นจะต้องมี ธาตุสายฟ้านะฮะไม่งั้นเราไม่รอดเหมือนเดิมแต่มันมาแตกตรงไหนรู้ไหมมันมาแตกตรงไรเดนฮะแตกแบบไหนเชิญชมเลย โอ้โห ไรเดนผมคิด โอ้โห ไหวมันต้องไหวมันต้องไหวอู้ เบนเนต ปิดท้ายด้วยไรเดนโชกุน โอ้ จะบ้านะฮะ ไหนมีบอสตัวไหนอีกในนี้มันจะมีบอสอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวนี่แหละ นกสายฟ้าก็ร้ายนะฮะนอกนั้นในอินาซึมะนะครับเราก็พยายามไล่เก็บหมดตามฟุตนี้ได้เลยนะฮะโอ้จบง่ายมากฮะ มาต่อกันเลยที่บอสน้ำนะฮะ เรียบร้อยฮะ มาบอสตัวไหนอีก นกไฟฟ้าฮะ เนี่ยฮะจบเลยนะฮะนี่บอสเคลียร์ หมดแล้วนะฮะซึ่งพอผมกลับมาที่สุเมรุผมก็มาเล่นกับไอ้หนอนมุดทะเลทรายของพี่แต้มนี่แหละครับเอาเรื่องอยู่นะมุดไปมุดมาค่อนข้างโคตรน่ารำคาญนะฮะเรียบร้อยฮะ มาแล้วก็ จะมีบอสตัวนี้อีกหนึ่งตัวฮะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆควรจะใช้ธาตุสายฟ้ามาด้วยนะฮะไม่งั้นสู้ยากพอสมควรแต่ไม่เป็นไร เราคิดว่าเราน่าจะพอไหวอยู่นะฮะ เรียบร้อยฮะ ไปกันต่อที่ โอ้ไม่มีบอสตัวนี้อีกอันหนึ่งนี่หว่า เรียบร้อยฮะ จัดการไปอีกหนึ่งตัว ใช้ได้นี่ไอ้บอสตัวนี้ ฮึบ เรียบร้อยให้ทุกคนสามารถแบบตามบอสไปได้เองนะฮะ อันนี้คือความสามารถพิเศษสุดๆเลย ไหนปะเดี๋ยวเราลอง test อีกสักตัวหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับบอสตัวนี้ มาน้ำศูนย์ โอเคนัดเดียวจอดนะฮะเรียบร้อยนะฮะต่อไปเป็นคุณพี่ปาวานซึ่งมันมีปัญหาอีกทีเนี่ยก็คือน้องปาวานครับแหมปาวานสมชื่อเลยนะฮะตีไปดิ10 นาทีกว่าแข็งมากนะเป็นบอสที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันตีไม่ยากนะแต่ว่ามันอึดเกินเกนชินคือทำถึงเกินนะฮะเหมือน damage เราเนี่ยก็จะไม่ค่อยถึงด้วยนะครับมันก็เลยตีอยู่นาน2นานกันเลยทีเดียวกว่าจะตายได้นะโอ้ สุดยอดนะฮะ มา finally นะฮะจริงๆเราลืมบอสของเออร์โกโนมิยะไปนะฮะ1ตัวท้วนนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับไปตีนะฮะพวกตัวเล็กตัวน้อย โอเค เรียบร้อยนะฮะอุ๊ยพี่เขาเป็นนกไฟนี่หว่า เจ้าธาตุไฟไปตีเข้าเหรอ ร้ายกาจใช้ย่อยเลยนะธาตุพืชตีธาตุไฟ กดบอส กดบอส เรียบร้อยโอ้โห มันมากบอสตัวนี้ จริงๆเราติดค้างบอสอีกอันหนึ่งไว้นะฮะ บอสหิน นี่ก็ติดเล่นเหลือเกิน <laughs> สไลด์ติดเล่นเหลือเกิน แหม ว่า กิเลนเนี่ยอยู่ไกลเราก็เลยแบบว่าขอเว้นกิเลนไว้ตัวหนึ่งแล้วกันดังนั้นแล้วอ่ะเราก็ต้องลงไปที่ เออร์โกโนมิยะ ไปหาคุณคนนี้ฮะ อุ๊ตายเลย อ้าว ตายคู่ ไหนดูซิว่าพี่หนอนจะทำอะไรเราได้ขนาดนั้นไหมนะฮะ ยิง จบไหม จบไหมเรียบร้อยฮะ มาติดอีกรอบนึงก็คือตัวของลูกบากไม้ครับผมดันลืมเอาตัวสายฟ้ามาด้วยไงสรุปนั่งตีจนเกรดมันเต็มเองครับกว่าจะตีได้เนี่ยนานพอสมควรนานพอๆกับพี่วานเลยโคตรจะเหนื่อยตัวเนี้ยโอ้ โห เล่นยากมากท้ายที่สุดเราก็ปิดท้ายด้วยเจลีลา2ตัวนี้ครับ เอ้า เรียบร้อยแล้วเหรอ ว้า นี่เป็นไงสรุปนะฮะตีบอสทุกตัวไปเรียบร้อยถึงแม้ว่าทีมจะมีส่วนมากก็ตามแต่วันนี้ challenge ของเราสำเร็จเรียบร้อย แหมโอเคก็ถือว่าเป็นตัวที่ damage จัดจ้านดีนะฮะสำหรับตัวของ พี่ Kinich ไม่ใช่หมอแต่มี Kinich ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนี่เดี๋ยวนั่งบนบัลลังก์ได้ไหม นั่งได้ด้วยนั่งได้เลย ฮันนา เห็นปะล่ะประชาชนชาวฟอนเทนจงฟังข้าตัวใหม่ meta damage โคตรแรง <laughs> นะฮะอ่ะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้เป็นประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะแล้วก็ใครแบบชอบไม่ชอบนะครับพวก mini vlog อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดยังไงเนี่ยบอกเราหน่อยละกันนะฮะคลิปนี้ผมใช้เวลาอัดเต็มๆเนี่ยเกือบประมาณ4ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะฮะยังไงฝากกดไลค์กันไว้ด้วยนะเอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อชาติต้องการครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอตัวของเกนชินซีรีส์มาเรื่อยๆเลยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ See you again later ครับบ๊ายบาย